สุตตันตปิฏเก สังยุตตนิกายัสสะ จตุตโถภาโค สฬายตนวคโค นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจวัคโค ปัทโม วงเล็บหนึ่ง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติ เชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตรัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัตโตสุงภควาเอตทโวจะ จักขุงภิกขเวอนิจจังยถนิจจังตังทุกขังยังทุกขังตถนตายถนตาตังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถัพพังโสตังอนิจจังยถนิจจังเป คานังอนิจจังยถนิจจังเปชิวหาอนิจจายถนิจจังตังทุกขังยังทุกขังตถนตายถนตาตังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถัพพัง กายโยอนิจโจยถนิจจังเป มโนอนิจโจยถนิจจังตังทุกขังยังทุกขังตถนตายถนตาตังเนตังมะมะ เนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถัพพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติโสตสมิงปินิพพินทติฆานัสมิงปินิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติ มนัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรชติวิราคาวิมุจติ วิมุตตัสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทธัตตายาติปชานาตีติ ปัทมัง พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สฬายตนวรรค ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น หนึ่ง สฬายตนะสังยุต หนึ่ง ปฐมปัณณาส หนึ่ง อนิจจวรรค หมวดว่าด้วยสิ่งที่ไม่เที่ยง หนึ่ง อัชฌัตตานิจจสูตร ว่าด้วยอายตนะภายในไม่เที่ยง วงเล็บหนึ่ง ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าในตอนเริ่มต้นของพระสูตรนี้และพระสูตรอื่นๆในเล่มนี้หมายถึงพระอานนท์ ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมา ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายจักขุวงเล็บตาวงเล็บปิดไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา วงเล็บไม่ใช่อัตตา วงเล็บปิด สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา โสตะ วงเล็บหู วงเล็บปิด ไม่เที่ยง ไปยันใหญ่ ฆานะ วงเล็บจมูก วงเล็บปิด ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง ไปยันใหญ่ ชิวหา วงเล็บลิ้น วงเล็บปิด ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา กายไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง ไปยันใหญ่ มโน วงเล็บใจ วงเล็บปิด ไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นเธอทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกผู้ได้สดับ เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในจักขุ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในโสตะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในฆานะ ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในชิวหา ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในกาย ย่อมเบื่อหน่ายแม้ในมโน เมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัดจิตย่อมหลุดพ้น เมื่อจิตหลุดพ้นแล้ว ก็รู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว อยู่จบพรหมจรรย์หมายถึง อยู่จบพรหมจรรย์แล้วหมายถึงกิจแห่งการปฏิบัติเพื่อทำลายอาสวะกิเลสจบสิ้นสมบูรณ์ ไม่มีกิจที่จะต้องทำเพื่อตนเอง แต่ยังมีหน้าที่เพื่อผู้อื่นอยู่ ผู้อยู่จบพรหมจรรย์นี้ได้ชื่อว่าอเสขบุคคล ทำกิจที่ควรทำ กิจที่ควรทำในที่นี้หมายถึงกิจในอริยสัจสี่ คือการกำหนดรู้ทุกข์ การละเหตุเหตุแห่งทุกข์ การทำให้แจ้งซึ่งความดับทุกข์ และการอบรมมรรคมีองค์แปดให้เจริญ ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไป ไม่มีกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้อีกต่อไปหมายถึง ไม่มีหน้าที่ในการบำเพ็ญมรรคญาณเพื่อความหมดสิ้นแห่งกิเลสอีกต่อไป เพราะพระพุทธศาสนาถือว่าการบรรลุอรหัตผลเป็นจุดหมายสูงสุด อชัตตานิจจสูตรที่หนึ่งจบ พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สฬายตนวรรค เล่มที่สี่ ภาคที่หนึ่ง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหัตตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น หนึ่ง สฬายตนะสังยุต ปฐมปัณณาส อนิจจวรรคที่หนึ่ง หนึ่ง อัชฌัตติกะอนิจจสูตร ว่าด้วยความเป็นอนิจจังแห่งอายตนะภายใน วงเล็บหนึ่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี กรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแหลพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุเป็นของไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นท่านทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบ ตามความเป็นจริงดังนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา หูเป็นของไม่เที่ยง จมูกเป็นของไม่เที่ยง ลิ้นเป็นของไม่เที่ยง กายเป็นของไม่เที่ยง ใจเป็นของไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์ สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตา สิ่งนั้นท่านทั้งหลายพึงเห็นด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา เราไม่เป็นนั่น นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ดูกรภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้ได้สดับแล้ว เห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในจักษุ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในหู ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในจมูก ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในลิ้น ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในกาย ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในใจ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะคลายกำหนัด ย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มี จบ อัชฌัตติกะอนิจจสูตรที่หนึ่ง สารัตถปกาสินี อรรถกถาสังยุตตนิกาย สฬายตนวรรค ปฐมปัณณาส อรรถกถาอัชฌัตติกะอนิจจสูตรที่หนึ่ง ในสฬายตนวรรค อัชฌัตติกะอนิจจสูตรที่หนึ่ง วินิจฉัยดังต่อไปนี้ บทว่าจักขุง ได้แก่จักษุสอง คือญาณจักษุหนึ่ง มังสะจักษุหนึ่ง ในจักษุสองอย่างนั้น ญาณจักษุมีห้าอย่าง คือพุทธจักษุ ธรรมจักษุ สมันตจักษุ ทิพยจักษุ ปัญญาจักษุ ในจักษุห้าอย่างนั้น ที่ชื่อว่าพุทธจักษุ ได้แก่ อาสยานุสยญาณ และอินทริยปโรปริยัติญาณ ซึ่งมาในพระบาลีว่า จงตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุ ที่ชื่อธรรมจักษุ ได้แก่ มรรคจิตสาม ผลจิตสาม ซึ่งมาในพระบาลีว่า วิรชัง วีตามะลัง ธัมมจักขุง อุทปาธิ ธรรมจักษุ ปราศจากกิเลสดุจธุลี ปราศจากมลทินเกิดขึ้น ที่ชื่อว่าสมันตจักษุ ได้แก่สัพพัญญุตญาณ ที่มาในพระบาลีว่า ปสาทะมารุยหะ สมันตจักขุ สมันตจักษุขึ้นสู่ปราสาท ที่ชื่อว่าทิพยจักขุ ได้แก่ญาณที่เกิดขึ้นด้วยการขยายอาโลกกสิณ ที่มาในพระบาลีว่าทิเพนะจักขุนา วิสุทเทนะ ด้วยทิพยจักษุอันหมดจด ที่ชื่อว่าปัญญาจักษุได้แก่ญาณในการกำหนดสัจจะสี่ ซึ่งมาในพระบาลีว่า จักขุงอุทปาธิ จักษุในวงเล็บธรรมจักษุ วงเล็บปิด เกิดขึ้นแล้ว แม้มังสจักษุก็มีสองอย่างคือ สัมภาระจักษุหนึ่ง ปสาทะจักษุหนึ่ง ในสองอย่างนั้นว่าโดยสังเขป ชิ้นเนื้อ อันชั้นของตาล้อมไว้ในกระบอกตา มีองค์ประกอบสิบสามอย่าง คือ ธาตุสี่ วัณณะ คันธะ รสะ โอชา สัมภวรูป ชีวิตรูป ภวรูป จักษุปสาทรูป กายปสาทรูป แต่เมื่อว่าโดยพิสดาร รูปเก้าเหล่านี้คือธาตุสี่ วัณณะ คันธะ รสะ โอชา สัมภวรูป ว่าด้วยอำนาจสมุฏฐานสี่ ในวงเล็บ เก้า คูณ สี่ วงเล็บปิด เป็น สามสิบหก รูป ที่มีกรรมเป็นสมุฏฐานสี่เหล่านี้ คือ ชีวิตรูปหนึ่ง ภวรูปหนึ่ง จักขุปสาทรูปหนึ่ง กายปสาทรูปหนึ่ง จึงรวมเป็นสสัมภาระรูปสี่สิบ นี้ชื่อว่า สสัมภาระจักษุ ก็ในสสัมภาระจักษุรูปเหล่านี้ รูปใดที่สามารถเพื่ออันเห็นรูปที่ตั้งอยู่ในลูกตา ที่เห็นได้แวดล้อมด้วยแววตาดำที่กำหนดไว้ด้วยลูกตาขาว รูปนี้ชื่อว่าปสาทะจักษุ กถาว่าโดยพิสดารแห่งจักขุปสาทรูปและโสตปสาทรูปเป็นต้น อื่นจากจักษุปสาทรูปนั้นกล่าวไว้แล้วในวิสุทธิมรรคแล ในรูปเหล่านั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถือเอาจักขุปสาทรูปจึงตรัสว่าจักขุงภิกขเวอนิจจังดังนี้เป็นต้น ในพระบาลีนั้นกถาว่าโดยพิสดารท่านประกาศไว้แล้วในหนหลัง โดยในมีอาทิว่าจตูหิการะนีหิอนิจจังอุทยัพพยวันตตายะ รูปชื่อว่าไม่เที่ยงด้วยเหตุสี่ประการ เพราะมีอันเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา บทว่าโสตัญจะท่านประสงค์เอาเฉพาะโสตปสาทรูป ฆานปสาทรูป ชิวหาปสาทรูป และกายปสาทรูปก็เหมือนกัน บทว่ามโนได้แก่จิตที่ดำเนินไปในการพิจารณา อันเป็นไปในภูมิสาม ดังนั้นพระสูตรนี้พระองค์ตรัสไว้ตามอัธยาศัยของสัตว์ ผู้ตรัสรู้ ในเพราะเมื่อพระองค์ตรัสแสดงลักษณะสาม ในอายตนะภายในหกไว้แล้ว จบอรรถกถาอัชฌัตติกะอนิจจสูตรที่หนึ่ง